สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง ข่อยมาพ้อป่า ผักโหม ผักโหม ผักโหมจ้ะ เนี่ย ผักโหมก็สิเก็บตัวบัดนี้ โอ้ย พ้อผักโหม พ้อผักโหมพี่น้องเอ้ย เก็บผักโหม เก็บผักโหม มันสิมาเกิดนำดินใหม่เด้ ปีนี้หัวแต่มาเห็นไหม เก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งเบิ่งเนาะ เก็บผักพี่น้อง ยอดอวบอวบพุ้นนะ โอ้ย แม่ ผักโหม พวมเป็นดอก ดอกพวมออก กระเป๋าก็อยาก อันนี้ <laughs> โอ้ย อย่าเบิ่งข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ฮ้อนหน้าฮ้อนแท้ๆ ตรงนี้มันเป็นอันธรรมชาติ อันนั่นดอก บ่มีของ บ่มีเจ้าของ เก็บได้ เห็นไหม แต่ว่ามันก็พวมออกแล้ว อันนี้หน่อยบ่เอาหัวมันละ เนี่ย พวมงาม นี่ก็งาม โอ้ย ข่อยก็ฮ้อน มีฮอยคนเก็บหรือเปล่า นี่ มีฮอยคนเก็บอีหลี มีฮอยคนเก็บ แต่ว่าเกิดใหม่ก็มี มีฮอยคนเก็บพี่น้อง เนาะ เห็นไหม มีฮอยคนเก็บ แต่ว่าตัวนี้ดอกหลายแล้วบ่เก็บ ตัวนี้ก็ นี่ เป็นดอกมันอยากคันคอจักหน่อย เอ้า อีหยังอันนี้ ผักคะน้า พี่น้อง แม่นวะ แม่นผักคะน้าบ่นี่ เขาเอิ้นได้นี่ แม่นได้เนาะ โอ้ย แม่นอีหลี เอาก่อน เอาก่อน ว้าย มันมานำดิน พี่น้อง ผักคะน้าอีหลี โอ้ย สวรรค์แท้ ตาย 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 โอ้ย ข่อยฮ้อน หมวกข่อยก็บ่มี ตายแล้ว ฮ้อนแท้ พ่อใหญ่ว่าสิมาฮับก็บ่ อัน ให้เรามา ว่าซั่นว่าสิย่างเลาะป่าก่อน เฮ้ย เก็บใส่ถุงพี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่ โอ้ย เอา เท่านี้ก่อนได้อจ้ะ เก็บผักก่อน เห็นบ่ บ่นี่ เอาเนี่ย นี่ นี่ เก็บผักก่อน พุ้นทางใต้พุ้นกะแม่นจ้ะ เท่านี้เด้อ เท่านี้ซะก่อนเนาะ